โอ้ต้องแบบนี้สิมันมาก เดี๋ยวก่อนนะ หยุดนายกำลังจะไปไหนนั่นเกิดอะไรขึ้น ซูซี่เธอกำลังทำอะไรนะคนพวกนี้คือใครกัน ห้ามเข้ามาในเขตของฉันนะ เราตกลงกันแล้ว เขาคือช่างของฉัน มาตกแต่งงั้นเหรอทำไมเธอถึงใช้คนงานจำนวนขนาดเนี้ยเธอกำลังสร้างวังหรือไง เธอจะรู้ได้ยังไง อาจจะเป็นวังก็ได้นะ
Wow!
ไหนเอาแปลนมาดูสิ นี่ เอาคืนมานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เธอข้ามเส้นไม่ได้ ช่างเถอะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งานของเราเสร็จแล้วเหรอเงินล่ะ ขอบคุณ
Yeah.
โอ้นี่มันคือแปลนอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการแปลงโฉมห้องที่เจ๋งเป็นยังไง ฉันทำห้องใต้เตียงสุดเจ๋งให้เธอดูเดี๋ยวนี้
Yeah.
แทนแทนและฉันไม่ต้องใช้คนงานด้วย อีกทั้งฉันก็ไม่ต้องใช้หมอนก็ได้ เธอกำลังทำไรนะเป็นความคิดของฉันนะ ห้องใต้เตียงนะละอายใจบ้าง มันไม่ใช่ความคิดของเธอสักหน่อยสร้างห้องใต้เตียงนะ ดังนั้นอย่าโทษฉัน ห้องของฉันก็เจ๋งกว่าอยู่ดีแหละ ให้ตายเถอะฉันรู้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจส มองฉันด้วยความอิจฉาสิ ฉันมีความสุขจังเลย จริงๆ ฉันควรทำให้ห้องของฉันเจ๋งด้วยนะ
Ah.
โว้ส่วนลดของเล่นเหรอ ฉันต้องไปร้านนี้ด่วนแล้ว มือห้ามแตะดูแต่ตา ทำได้แค่มองนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะแค่ดู จะไม่มีใครได้ของเล่นของฉันไปแบบฟรีๆหรอก ว้าว มีฮักกี้วอกกี้ด้วย ห้ามแตะ ใช่ ฉันจำได้ ว้าวนอกจากนี้ยังมีฮักกี้วอกกี้ตัวใหญ่ด้วย แต่แน่นอนฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะสิ แต่ฉันคิดว่าฉันแก้ปัญหานี้ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่มันคืออะไรล่ะ สวัสดี ว่าไง เออของเล่นพูดได้ ช่วยด้วย ฉันต้องรีบหนีเข้าห้องนิรภัยแล้ว น่ากลัวสุดๆเลยฉันหวังไม่ใครหาฉันเจอในนี้นะ โอ้และฉันยังสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สวัสดีเจ้าลูกเป็ด ถ้าเธอรู้ว่าฉันเห็นอะไรมานะ ยามฉันขี้ขลาดจริงๆ ดังนั้นนี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะเพียงพอนะ ซูซี่ ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่จะวางไว้ใต้เตียงของฉันแล้ว และมันเจ๋งกว่าฟูกทั่วไปเยอะเลย มันคือผ้าห่มฮักกี้วักกี้ ใช่ เจสเป็นคนที่แปลกมาก ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งห้องด้วยโปสเตอร์และของเจ๋งๆ เพื่อสร้างบรรยากาศแสนสบาย ใช่ มันจะมีประโยชน์สำหรับฉันด้วย ฮะ ห้องของฉันดูเท่กว่าเธอตั้งเยอะ อีกไม่นานหรอก ฉันคิดวิธีดีๆที่ทำให้ห้องของฉันสวยได้แล้วล่ะ แต่ฉันต้องไปที่ไหนสักห้องก่อน เธอสร้างอะไรเนี่ย พ่อ หนูขอกระเป๋าได้ไหมสีชมพูนะ ไม่ใช่สีดำ ขอบคุณค่ะ รักพ่อที่สุดเลย โอ้ นี่สวยมากเลย เหมือนวังจริงๆเลย โอ้นั่นใครนะ เหมือนกับฉัน ฮักกี้วักกี้ไล่คนนอกได้เก่งเหมือนกัน สวัสดีค่ะ หนูเอาเรียงความมาส่งค่ะครูตรวจให้หน่อยได้ไหม แน่นอน ขอเวลาแป๊บเดียวนะ ในที่สุดซูซี่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ดูนั่นสิคุณคงหิวแน่ๆเอาแอปเปิลสักลูกไหมคะ ดีนะที่หนูมีแอปเปิลมาด้วย โอ้ขอบคุณนะ โอ้ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ ครั้งหน้าต้องส่งให้ถึงมือนะ นี่เป็นโอกาสของฉันแล้ว ขอโทษนะคะแต่หนูอยากได้กระดานอันใหญ่พอดี เจอแล้ว นี่ซูซี่ เธอไปไหนนะ แล้วกระดานของครูไปไหนด้วย แล้วตอนนี้จะสอนนักเรียนยังไงเนี่ย ใจเย็นๆครูมีวิธีระบายอารมณ์อยู่ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องไปไหนนะ ไปเลย เอานี่ไป ขโมยแอปเปิลงั้นเหรอ นี่คือแอปเปิลสำหรับเธอ แล้วก็กระดานด้วย เออ โมนิก้า พลังมา เจส ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งกว่าโปสเตอร์ของเธอแล้ว ฉันสามารถวาดโปสเตอร์ของฉันด้วยตัวเองได้ ดูแลอิจฉาไปนะ อะไร เธอได้กระดาษนี้มาจากไหนเนี่ย และทำไมเธออยากได้มันด้วย เธอวาดไม่เป็นสักหน่อย อะไร เธอพูดด้วยไงนะ เธอต่างหากที่วาดไม่ได้ ฉันทำให้เธอดูเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำอะไรนะอ่ะชิว ฮ่า มันเหมาะกับเธอมากเลย นั่นแหละที่เธอจะควรจะเป็น ตลกมาก ฉันต้องกลับบ้านก่อนเพราะเธอเลย ไอเดียเกี่ยวกับกระดานนี่มันยอดเยี่ยมมาก อะไรเจ๋งไปกว่าการวาดภาพใหญ่ๆที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่ะ นี่มันเจ๋งมากเลย ที่เหลือก็แค่ต้องทำห้องให้สมบูรณ์แบบด้วยของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้ เช่น โคมไฟรูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ ยังไงเธอซื้อไม่ได้อยู่ดีล่ะ โคมไฟงั้นเหรอ ใครต้องการโคมไฟของเธอ ในเมื่อฉันมีไฟแบบนี้อยู่ ดูสิ อิจฉาไปนะ ว้าว มันสวยมากเลยล่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้ยูนิคอร์นของฉันมันดูเหยมาก แน่นอน มันเทียบกับไฟของฉันไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงดี ฉันอยากมีอะไรเจ๋งๆเหมือนกันนะ และฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะหาจากไหน ฉันมีเพื่อนตัวน้อยๆอยู่ ฉันคือ The Hulk โกรธและน่ากลัว นี่ควินตัน เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันต้องการหมีตัวนั้นน่ะ ฉันขอนะ หมีของฉันเหรอ แต่ฉันรักมันมากนะ ไม่ได้ เธอไปไม่ได้
No.
ทำไมเธอเห็นแก่ตัวจังเลย แล้วถ้าฉันให้เธอ เช่นนูเทลล่า นี่แน่นอนว่าฉันยังเด็กแต่ฉันรู้ว่ามันเล็กเกินไปนะสำหรับหมีตัวใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ ตะกละจริงๆเลย แล้วถ้ามันฝรั่งทอดล่ะ พริงก็อันใหญ่แบบนี้ ใช่ ฉันชอบนะ แต่มันยังไม่พอนะสิ ฉันอยากได้อันอื่นอีกอะ อะไรอีกเหรอ ฉันเหลือแค่ไอศครีมแค่ถังเดียวแล้วล่ะ เอาหรือไม่เอา โอ้ใช่ เอามาให้ฉันเลย งั้นฉันขอหมีนะ ก็ได้ เอาไอศครีมมาให้ฉัน เย้ ขอบคุณมากนะควินตัน เห็นแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมอยู่ที่ไหนอะเธอหลอกฉันงั้นเหรอ ฉันจะทำให้เธอดูว่าคนที่หลอกควินตันต้องเจออะไร ฉันต้องไปห้องลับก่อนแล้ว ดูนี่นะเพื่อนๆที่ซื่อสัตย์ของฉัน ผู้หญิงคนนี้หลอกฉันเราต้องทำอะไรสักอย่าง เช่น วาดหนวดบนภาพของเธอเลย เฮ้อฉันนี่เป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ สมน้ำหน้าเธอซูซี่จอมโกหก ฉันเดาว่าเขาคงไม่รู้ว่าฉันหลอกเขานะ และฉันก็ได้หมีมันด้วย ในที่สุดฉันได้สร้างท้องฟ้าจำลองของตัวเองแล้ว ก้อนเมฆจะสว่างแล้วก็มีโลกเล่นด้วยนะ สวยจังเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ดีกว่าหลอดไฟพวกนั้นตั้งเยอะเลย ฉันหิวมากเลย ในตู้เย็นมีของอร่อยๆต้องเยอะนี่ ตู้เย็นงั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่พอสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะเอามันจากไหน แม่จ๋าหนูขอโทษ แต่เดี๋ยวหนูเอามาคืนที่หลังนะ ว้าวเธอไปเอาตู้เย็นอันใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีของกินไม่อั้นด้วย เจส ตู้เย็นของเราอยู่ที่ไหนนะ และนาโชสด้วย นี่สำหรับแขกนะ ให้ตาย นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แล้วทุกอย่างหายไปไหนเนี่ย ฉันว่าว่าอย่างน้อยเค้กจะยังอยู่นะ หยุดนะ สาวน้อย ฉันรู้ว่าเป็นเธอ แม่กอดสุดๆเลย แม่ต้องไปห้องลับเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าแมงมุมน้อยฉันมาที่นี่เพื่อผ่อนคลายล่ะ นายรู้ไหมว่าการรับมือกับเด็กดื้อมันยากขนาดไหน แต่ที่นี่ฉันสามารถผ่อนคลายได้ เธอไปไหนมา แล้วเธอไปเอาเค้กมาจากไหนเนี่ย เธอก็แค่อิจฉาเพราะเธอไม่มีเค้ก แล้วเธอทำยังไงกับมันล่ะ ก็ดื่มชากับฮักกี้วอกกี้ไง มันจะดีกว่านะถ้าเธอแบ่งปันกับเพื่อนด้วย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะการนอนเฉยๆนะ ทีวีนี้มันเจ๋งมากเลย เธอสามารถดูอะไรสนุกๆได้ ใช่แล้ว ฉันต้องการทีวีโดยด่วน ฉันหวังว่าพ่อจะไม่โกรธมากนะ ฉันอยากได้ทีวีจริงๆนี่ นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรค่ะ พอดีว่าเห็นว่าทีวีมันเอียงนะ โอ้ ขอบคุณนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วทีวีของฉันหายไปไหน ขโมย มันอยู่ที่ไหนนะ โอ้โหขโมยกลางวันแสกๆเลย ไม่มียางอายกันบ้างเหรอ ฉันต้องใช้ห้องลับเดี๋ยวนี้แหละ ที่รักฉันเอาเครื่องดื่มมาให้คุณนะ อยากได้โค้กไหม แปลกจัง เขากำลังทำอะไรอยู่ในนั้น ว้าว เออปิดประตูนะ เธอทำอะไรนะ นั่นมันทีวีของพ่อฉันนะ
What?
เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันเหรอ เธอแค่อิจฉานะ ตอนนี้ฉันสามารถดูและฟังอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันเบื่อด้วย
Bleh.
แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะทำอะไรสนุกๆล่ะ ดูสิ่งที่ฉันเอามาสิ นี่คือ Dance Battle ของจริงล่ะ ฉันจะแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ ดูและเรียนรู้นะ อะไรนะ ฉันจัดการเธอได้แน่นอน ดูและเรียนรู้จากฉันดีกว่า เจ๋งจังเลย เพื่อนสาวใช่แล้ว แบบนี้สิสนุกเลย แน่นอน นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันถูกห้ามไม่ให้ใช้มือ แต่ฉันโอเคนะกับการใช้มือข้างเดียว เดี๋ยวเราก็ได้รู้ ฉันเห็นว่าพวกเธอพร้อมที่จะเริ่มกันแล้ว ว้าวกล้องคนละลอย เยี่ยม ฉันอยากได้มากกว่าใครเลย ฉันว่ามันจะต้องเข้มข้นแน่ๆ
Okay, here we go.
เอาล่ะ ฉันยังเหลือเท้าที่ยังใช้ได้
Thank you very
ขอบคุณนะที่ช่วย
Wow.
ว้าว เธอทำมันได้จริงๆ งั้นฉันต้องตั้งใจแล้วล่ะ ไม่มีอะไรเทียบกับรูปของฉันได้ มันเหมือนของจริงเลยล่ะ
Oh my God!
ช้าๆหน่อยได้ไหมเธอ มีประกายไฟออกมาแล้วนะ
What?
ฉันจะไม่แพ้แน่นอน รับแสงแฟลชนี้ไปเป็นไงล่ะ แบบนี้เลย จัดไป ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นี่มันเพิ่งเกิดอะไรขึ้นกัน ฮ่าฮ่าได้ผลเกินคาด รอบนี้ต้องเป็นของฉัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วตอนเธอกำลังสนุก และตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว เสียใจด้วยนะโมนิก้า คงไม่มีคำชมจากฉันรอบนี้ โอ้ว้าว พวกเธอดูนั่นสิ เวนดี้ เธอทำได้ดีกว่านี้นะ ชนะแล้ว เป็นกล้องที่น่ารักสุดๆไปเลย เอามาให้ฉัน
Oh, come on!
เธอจะเอารูปไปทำไม เอามานะ พวกเราดูตลกดีออก มันออกมาดูสวยงามเลยมิลล่า
Awesome!
เย้ ฉันได้การ์ดดีอีกแล้ว ฉันไม่ พวกเราพร้อมแล้ว
Oh.
แน่ใจนะ รอบนี้จะพิเศษสุดๆไปเลย เพียง
Yes!
ฉันไม่เคยเห็นทองกองใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันน่าหลงไหลมาก แย่จังที่ฉันไม่ได้ร่วมแข่งขัน
Okay, here we go!
แต่ฉันได้แข่ง และฉันก็ได้สองมืออีกด้วย สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือความแม่นยำและขนาดที่สมบูรณ์ เรียบร้อย ถ้าฉันได้ทองพวกนั้น ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการบนโลกใบนี้ โมนิก้าเลิกฝันกลางวันได้แล้วลงมือเถอะ glitter สีทองอันนี้ทำให้ฉันชนะทุกคนไปเลย เธอทำอะไรน่ะลิลลี่ ทุกอย่างพังหมดเลย โหไม่เอานะ ยังดีกว่าไม่อะไรนะ ฉันพร้อมจะดูผลงานพวกเธอแล้ว
Hey!
เธอจะต้องทึ่งไปเลย แล้ว พวกเธอทำใจฉันสลาย มันดูไม่ได้สักชิ้น เธอจะไปไหนนะนั่นสำหรับพวกเรานะ ห้ามใช้มืออีกแล้ว นี่มันตลกสิ้นดี
Okay.
สาวๆชัดเจนเลยว่าวันนี้โชคอยู่ข้างฉัน นี่เอาแว่นตาคืนมานะ
Are you ready?
ฉันหวังว่าถึงไม่มีแว่นตาเธอก็มองเห็นขนมชิ้นยักษ์ข้างหน้านี่ได้นะ
Hey. Hmm.
Okay, here
อย่าพยายามไปเลยพวกเธอหมากฝรั่งต้องเป็นของฉัน
Yes!
เพื่อให้แน่ใจฉันต้องจำกัดผู้แข่งขันทุกคนก่อน สบู่สำหรับโมนิก้า เธอวาดรูปด้วยมันไม่ได้แน่ๆเวนดี้เธอเล่นอะไรกลๆอีกแล้วใช่ไหม ฉันไม่มีเวลาสนใจเธอหรอกนะ ฉันต้องเริ่มแล้ว แปลกจัง ทำไมสีถึงไม่ติดพู่กันเลย เซ็งสุดๆ หยุดบ่นสักทีโมนิก้า ฉันมองไม่เห็นรางวัลด้วยซ้ำ แต่ฉันว่าฉันน่าจะเดาถูกนะ คนละเรื่องเลยเพื่อนสาว และฉันก็มีความสุขสุดๆหยุดได้ โมนิก้า น่าผิดหวังจริงๆ
Oh.
นั่นมันคือหอยทากไม่ใช่หมากฝรั่งสักหน่อย นี่สิเวนดี้ เธอทำวาดได้เป๊ะปังมาก ขอบคุณ โอ้ มันคือหมากฝรั่งยักษ์หรอกเหรอ ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ตอนนี้เธอก็ได้เห็นมันชัดๆแล้ว แต่แน่นอนเธอไม่มีโอกาสได้กินมันสักหรอก ทั้งหมดเป็นของฉัน หลบเร็วเพราะมันกำลังจะแตกแล้ว
Oh my God!
เอานี่ไปเลย ให้ตาย นั่นเธอเหรอวินดี้ นี่ไม่ตลกสักนิด หยุดวุ่นวายได้แล้ว หนึ่งมือก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
Uh-oh!
ใช่เลยเราพร้อมแล้ว และพวกเธอกำลังจะได้เห็นอะไรพิเศษพิเศษ
Are you ready? Oh, no!
ปลาหมึกน่าขยะแขยง ฉันไม่ขอสู้เพื่อสิ่งนั้นนะ
Oh my God!
ทำรูปภาพแย่ๆมันเป็นเรื่องกล้วยๆเอาไม่นะมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
No.
ยินดีด้วยนะดูเหมือนว่าชัยชนะจะเป็นของเธอ
Hmm. Oh.
ฉันไม่ฉันไม่ต้องการกระดาษอีกแล้ว ฉลาดดีนะไม่มีกระดาษก็ไม่มีรูป อ่ะมันกลายเป็นโอริกามิ งั้นฉันต้องกำจัดมันให้สิ้นซาก เอิมนี่เธอกินกระดาษเหรอ กินหมดแล้วฉันทำได้ทุกอย่างที่จะได้ไม่ต้องกินปลาหมึกเมือกๆนั่น ฉันกังวลจัง แล้วทำไมไม่เอาให้เจนไปเลยล่ะ ฉันถูกจัดฉาก
Uh-uh. Nah.
เวนดี้ฉันเห็นว่าเธอไม่มีผลงาน และเธอด้วยโมนิก้า ช่างเถอะ เพราะเจนทำได้ดีมากๆสำหรับทุกคนรางวัลเป็นของเธอ เดี๋ยวมันไปไหนแล้ว เอิมฉันไปดีกว่าฉันไม่เสี่ยงหามันหรอก
Uh-oh.
ปลาหมึกกำลังจู่โจมโมนิก้า ออกไปจากฉันนะ ในที่สุดรอบนี้ฉันก็ไม่มีอุปสรรคแล้ว
Okay.
ฉันอิจฉาจังมันต้องยากสุดๆ
Hello.
ฉันรู้ว่าเธอจะต้องชอบสิ่งนี้แน่ๆเอาจริงฉันหยุดกดมันไม่ได้เหมือนกัน แค่นี้แหละหยุดและฉันก็มี pop it ที่ใหญ่กว่านั้นสำหรับพวกเธอ ไม่จริงอ่ะนั่นเยี่ยมไปเลย
Awesome!
ใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็เริ่มได้แล้ว ฉันมีอาวุธลับ ฉันก็เหมือนกันจมูกจะช่วยให้ฉันชนะได้
Hmm.
เดี๋ยวก็รู้กันฉันจะทาสีที่ฉันต้องการลงไปก่อนจากนั้นฉันก็จะกลิ้งมันลงไป เริ่มจากการแต้มทุกสีลงไป แบบนี้สีฟ้า ความคิดไม่เลวเลย แต่มันออกมาไม่สวยเท่าไหร่ฉันก็ต้องกลิ้งมันไปเรื่อยๆ โหของโมนิก้าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฉันต้องรีบแล้วล่ะ ฉันว่ามันจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบสุดๆ
Oh.
และเธอสุดๆเวนดี้เธอควรเลิกได้แล้วนะ เธอควรจะดูกระดาษของตัวเองหน่อยไหม
Hmm.
เอาไม่นะฉันเผลอไปมองเธอแป๊บเดียวเอง
Oh.
โชว์ผลงานของพวกเธอได้
Please!
Okay.
มันเยี่ยมไปเลยเธอว่าไหม
Awesome!
ไม่เลวเลย โอ้โหฉันก็พูดแบบเดียวกันกับสองคนนี้ไม่ได้
You lose.
รับไปนะโมนิก้า
Gotcha!
ฉันจะเล่นมันทุกวันเลย ฉันอยากเล่นบ้าง ทำต่อไปนะพวกเธอฉันนั่งอยู่ตรงกลางพอดี อ๋อมันกำลังจะขาดแล้ว
Uh-oh.
แต่มันก็ยังเล่นได้นะไม่เป็นไร โอ้รู้สึกดีจังเลย วาดรูปโดยไม่ใช้มือนี่ล้อกันเล่นใช่ไหม เธอต้องวาดมันอยู่ดี
Oh.
Hey!
ฉันมั่นใจว่ารางวัลสุดท้ายต้องถูกใจพวกเธอแน่ๆ แล้วนั่งรออะไรอยู่ล่ะ
Here we go!
นั่นมันไซส์ฉันเลย
Hmm.
ฝันไปเถอะเวนดี้นั่นมันไซส์ของฉันและมันก็เข้ากับฉันด้วย
Yahoo!
แต่เธอจะไม่ได้ลองใส่มันแน่ๆฉันจะเอาชนะพวกเธอทุกคนเลย เลิกทำสีกระจายไปทั่วได้แล้ว เธอทำน้ำหกบนงานของฉัน
Oh, come on!
พวกเธอทำให้ฉันไม่มีสมาธิและฉันต้องลงมือทำได้แล้ว ฉันคิดว่าลูกกวาดสกิทเทิลจะช่วยฉันได้แน่นอน
Oh!
และนี่มันเหมือนรองเท้าของจริงเลย เป็นไงล่ะสวยสุดๆไปเลยใช่ไหม วางพู่กัน
Yes!
โมนิก้าทำได้ดีมากอีกครั้ง
Cool!
นั่นมันรูป abstract เหรอ ไม่ล่ะขอบคุณ อันนี้แหละสวยที่สุด
Hey!
ฉันชนะอีกแล้วพอดูใกล้ๆรองเท้าส้นสูงยิ่งสวยกว่าเดิมอีกและฉันจะใส่มันละนะ
Oh. Hmm.
โอ๊ปส์ระวังหน่อยโมนิก้า